สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมโกบอยนะครับผมในช่อง Mrr.Iseeyou นะครับผมวันนี้เราอยู่หน้าเว็บ Yulgang ยุทธภพครบสลึงอีกแล้วนะครับผมก็เรามาแจ้งถึงการปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ว่ามีอะไรอัปเดตบ้างนะครับผม สำหรับการอัปเดตนะครับ ก็จะเป็น ตึมๆอะไรเอ่ยนะครับผม ก็อันแรกเลยขายของนะฮะลดราคาไอเทมสูงสุดส่งท้ายเดือนนะครับผม สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ดูไม่ได้มันดูได้ตอนเที่ยงนะครับผมก็จะเป็นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด จนถึง สาม สิงหานะผมว่าจากความเป็นไปได้นะผมก็จะเป็นไอเทมสำหรับสายเก็บเลเวลนะสาเหตุก็คือ ดูหัวข้อที่สองได้เลยฮะกับหัวข้อที่สามครับ ก็จะเป็น Special Yulgang Day กับ Holiday Buff คูณสามนะครับผมซึ่งทั้งสองอย่างเนี่ยมันจะคูณสามค่าพิชิตและค่าประสบการณ์เหมือนกันนะครับ ทั้งสองอันเลยนะครับผม รวมกันด้วยกันเป็นหกวันแต่สามวันแรกนะครับผมสามวันแรกยี่สิบแปดถึงถึงสามสิบเนี่ยจะมีคูณ drop ด้วย นะครับ ส่วนสามวันหลังจะเอาคูณ drop ออกนะที่เหลือก็ยังคูณเหมือนเดิมทั้งค่าพิชิตและค่าประสบการณ์คูณสามเท่า นะครับและก็ปัจจุบันเนี่ยเราอะ คูณ buff ปาร์ตี้ห้าสิบเปอร์อยู่นะครับผมเวลมันกระจุยกระจายไปหกวันเลย นะฮะหกวันเลยนะผมฟังไม่ผิดนะครับผม ด้วยเหตุนี้ผมเลยคิดว่าไอเทมที่มันจะเอามาขายเนี่ยต้องเป็นไอเทมสายกดเก็บเลเวล นะหรือว่าอัพเลเวลนะครับผม แล้วก็ข้อเสีย นะครับผมของกิจกรรมนี้ค่าพิชิตต่อให้คูณมันก็ยังไม่ทันผลอยู่ดีนะพอมียากดเลกดเลเวลเร่งไปอีกมันไม่ได้เร่งค่าพิชิตแบบจ๋านะ เออมันก็จะมีส่วนต่างอยู่นิดนึง นะครับ ส่วนกิจกรรมอื่นๆเหมือนเดิมหมดเลยนะตั้งแต่หัวข้อสี่ขึ้นลงมาเนี่ย หัวข้อสี่ลงมาเหมือนเดิมเหมือนกับ patch ที่แล้วนะฮะทุกอย่างทุกประการ นะครับผม ไม่ต้องพูดซ้ำไม่ขี้เกียจพูดซ้ำแล้ว นะครับคือถ้าสงสัยก็ไปดูเองนะฮะสิ่งที่มาปิดปรับปรุงนะแก้ไขอันนี้ปรับปรุงแก้ไขอัปเดตก็คือเปลี่ยนคลาสเซียนห้านะครับไม่ใช้ skill ทำให้ไม่สามารถควานผ่าน quest ภารกิจได้นะครับผม แล้วก็แก้ไขชุดความดีนะครับแม่ทัพจอมหมัด แบบธรรมดาและแบบ G นะครับ ไม่แสดงผลตามปกตินะฮะให้แสดงผลได้ปกติเออ <laughs> ไม่ไม่แสดงผลอยู่นะคือให้แสดงผลตามปกตินะครับ และสิ่งที่หลายคนขออ่ะและยังไม่ได้การแก้ไขก็คือตอนนี้วอเซียนห้าวอเออเซียนหกอ่ะมันรวมกันอยู่ซึ่ง เสียห้าเซียนห้ารู้สึกเสียเปรียบถูกต้องเสียเปรียบอยู่แล้วเพราะว่าความต่างของ เอ่อออปชั่นของเซียนหกคือต่างกันเลยนะครับเมื่อเทียบกับเซียนห้ากับเซียนสี่เออออปชั่นมัน เหมือนกันนะครับผมแต่อันนี้มันก้าวกระโดดไปนะครับมันดูเหลื่อมล้ำแล้วก็ถ้าพูดถึงเรื่องดัน ดันเซียนในระดับเซียนหกผมไม่แน่ใจว่าลงได้หรือยัง นะครับ แล้วก็ พวกประเภท ดัน ดันอะไร ดันสุสานนะครับ มันมีระดับ easy hard เอ้ย easy normal easy normal hard hard ยังไม่ได้ใช้ hard ยังไม่ปลดล็อกสำหรับสุสาน เออ นะครับ ส่วนดันวังเย็น ก็ยังคงเป็น easy อย่างเดียว เออ normal มันยังไม่ปลดล็อก hard ก็ยังไม่ปลดล็อกนะฮะ สำหรับดันวังเย็น ส่วนดันเซียน ดันเซียน เอ่อ ปลดล็อกแค่ easy normal hard นะครับ very hard very hard ยังไม่ปลดล็อกสำหรับเซียนหกนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะปลดล็อกหรือเปล่านะฮะ ถ้าปลดล็อกได้ก็ดีในระดับต่างๆนะ คือปลดล็อก อะไรว่าไปนะครับผม นะครับ มันมีโอกาสพัฒนาไปได้นะครับผม และ สิ่งที่น่าจะมีความเป็นไปได้ก็คือไอเทมเปลี่ยนฝ่ายฮะ ธรรมะเปลี่ยนเป็นมาร ก็เห็นออของธรรมดายังเป็นแมยูจินได้นะ ก็เป็นธรรมะเปลี่ยนเป็นมาร มารเปลี่ยนธรรมะได้ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยนะครับผมทลาย สร้อยประดับต่างๆนะครับผม ประเภททลายเปลี่ยนเป็นปีศาจ ปีศาจเปลี่ยนเป็นทลายได้อะไรอย่างนี้นะครับผมคาดว่าในอนาคตน่าจะมีการอัปเดตไปถึงขั้นนั้น นะครับผม ก็ถึงอย่างไรก็ตามนะ เราบ่นไปมากพอแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับผมก็คงต้องจบไว้เพียงแค่เท่านี้ นะครับผมเราต้องมาลุ้นกันอีกทีตอนเที่ยงวันนะครับผมว่าจะมีอะไรมาขายเป็นของช็อปลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ และพ่อค้าแม่ค้าจะลดให้เราอีกกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ รอติดตามชมกันตอนต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ แล้วเจอกันใหม่